ครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับรายการครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโจ้นก็จะเสนอตอนฤทธิ์ผีปู่ตา เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับณบ้านหนองขุ่น เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่มีมานานนับร้อยร้อยปี ขึ้นกับตำบล นิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ที่บ้านหนองขุ่นนั้นมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือที่ทางภาคอีสานเรียกว่าศาลผีปู่ตาอยู่แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ตรงป่า ไม่ห่างจากหมู่บ้านเท่าใดนัก ในว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ชาวบ้าน นับแต่สมัยปู่ย่าตาทวด จนกระทั่งถึงรุ่นปัจจุบันชั้นลูกหลาน ต่างให้ความเคารพ และยำเกรงและมีความเชื่อถือศรัทธากับศาลผีปู่ตาเป็นอย่างมาก ใครจะไปใครจะมาหรือจะทำกิจการสิ่งใด ภายในหมู่บ้านนี้ ก็ต้องมีการบอกกล่าว โดยผ่านหมอผีหรือชาวบ้านที่เรียกว่าจำ เป็นผู้นำในการเซ่นไหว้ต่างๆเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งแก่ตนและครอบครัว มาในระยะหลังๆนี้บ้านเมืองได้เปลี่ยนไป ความเจริญได้คืบคลานไปสู่หมู่บ้านต่างๆตามชนบททั่วไป และหมู่บ้านหนองขุ่นก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ได้รับการพัฒนา ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2519 เจ้าหน้าที่เร่งรัดพัฒนาชนบท เห็นว่าเนื้อที่บริเวณศาลผีปู่ตานั้น ปล่อยรกร้างว่างเปล่ามานานควรที่จะมีการพัฒนาที่ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม จึงแนะนำให้ชาวบ้านหรือศาลผีปู่ตา นั้นทิ้งเสียแล้วถางป่าออกให้หมด แล้วขุดสระน้ำขนาดใหญ่ขึ้น บริเวณนั้นเพื่อเป็นที่กักเก็บน้ำเอาไว้บริโภคใช้สอยในหน้าแล้ง ผู้ใหญ่บ้านผู้รับโครงการมาได้ตีกลองร้องป่าวเรียกชาวบ้านมาชุมนุมปรึกษาว่าจะเอาอย่างไรกันดี ชาวบ้านซึ่งเป็นคนเฒ่าคนแก่ไม่เห็นดีด้วยเพราะกลัวเพศภัยจะตามมา ส่วนพวกคนหนุ่มคนสาวและก็ผู้ที่มีหัวสมัยใหม่นั้น ต่างก็เห็นชอบโดยเฉพาะนายคำใส ผู้มาจากถิ่นอื่น และมาได้เมีย อยู่ที่นี่และเป็นผู้ที่มีฐานะค่อนข้างจะมีอันจะกินกว่าใครในหมู่บ้าน ได้พูดแนะนำชาวบ้านขึ้นว่า จะไปกลัวทำไมพี่น้องเอ๋ยเรื่องผีสางมันเป็นเรื่องงมงาย สมัยนี้นั้นเขาเลิกเชื่อถือกันหมดแล้ว ดูแต่ผมสิ มาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ก็หลายปีแล้ว ผมเคยไปเซ่นไหว้หรือเปล่า ก็เปล่าเลย แล้วมีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับผมกับลูกกับเมียผมบ้างไหม ก็ไม่เห็นจะมีอะไร แล้วฐานะความเป็นอยู่ของผมเป็นยังไงก็เห็นเห็นกันอยู่ นายคำใส ให้ข้อคิดแก่ชาวบ้าน อย่างยืดยาวและก็ย้ำต่อไปว่าอย่าไปเชื่อเลยไอ้เรื่องผีสางนางไม้ เรามาช่วยกันเพื่อที่จะพัฒนาหมู่บ้านของเราให้เจริญดีกว่า คนเฒ่าคนแก่ที่นั่งฟังอยู่ต่างอ้ำอึ้งแล้วหวาดวิตกไปต่างๆนานา ในคำพูดของนายคำใส แต่คนหนุ่มคนสาวและเสียงชาวบ้าน ข้างมากต่างก็เห็นดีด้วย ด้านผู้ใหญ่บุญมานั้นแกก็ให้ระทึกหวาดหวั่นในเรื่องนี้อยู่พอสมควร เพราะเรื่องนี้ นับถือถ่ายทอดกันมาตั้งแต่ครั้งสมัยปู่ย่าตายทวด แต่เมื่อมติของคนส่วนมากเห็นดีกัน อีกทั้งแกเอง ก็ต้องสร้างผลงาน เพื่อที่จะปลูกความนิยมกับลูกบ้านเอาไว้ด้วย แกจึงตัดสินใจนำลูกบ้านบุกเบิกงานชิ้นนี้ จนแล้วเสร็จลงในเวลาไม่ถึง2 เดือน ทุกอย่างลุล่วงไปตามโครงการเพียงไม่กี่วัน แล้วลางแห่งอาเพศก็ได้ตั้งเขาขึ้น ในวันหนึ่งท้องฟ้ามืดครึ้ม หมู่เมฆลอยต่ำ พายุได้พัดโหมจัดทั้งวัน พอบ่ายแก่ๆฝนก็เทลงมาอย่างรุนแรง ราวกับฟ้านั้นทะลุทะลวงลงมา สายฟ้าแลบแปลบปราบ บางครั้งก็พาเปรี้ยงปร้างลงมาในที่บางแห่ง สายลมคละเคล้ากับสายฝนทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลง จนล่วงเข้าสู่เวลากลางคืน ชาวบ้านหนองขุนต่างเก็บตัวอยู่ภายในบ้าน ไม่มีใครกล้าออกไปไหนเลย ส่วนมากต่างดับไฟเข้านอนกันแต่หัวค่ำ ความจริงฤดูนั้นเป็นหน้าแล้งเดือนเมษายน อีกทั้งฝนก็ขาดช่วง ขาดเม็ดมาหลายเดือนแล้ว นี่มันจะต้องมีอะไรสักอย่าง ดลบันดาลให้เป็นอย่างนี้ ฝนฟ้าจึงเทลงมาเป็นห่าใหญ่อย่างนี้ ชาวบ้านผู้ยังไม่หลับนอนต่างคุ้นคิดปริวิตกออกมาในทำนองเดียวกัน พอตกดึกฝนซาถอยห่างเหือดหายไป ท้องฟ้ากลับกลายเป็นโปร่ง ลมพายุหยุดหายไปจนสิ้น จันทร์ข้างแรม แวดล้อมด้วยหมู่ดาวดารา ดาดดื่นสาดแสงสลัวรางไปทั่ว ที่หมู่บ้านกลับมีเหตุประหลาดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือมีเสียงครวญครางแหบต่ำ เหมือนคนที่ถูกทรมานใกล้ตาย ผสมผสานกับเสียงย่ำจากฝีเท้าของสัตว์นับร้อย มุ่งมาจากทิศตะวันออก วิ่งฝ่าใจกลางหมู่บ้านไปทางทิศตะวันตก เสียงนั้นสะเทือนเลื่อนลั่นไปหมด ชาวบ้านหลายคนนั้นผวาตื่นแง้มประตูออกไปดู แต่ทุกสิ่งอย่างนั้นว่างเปล่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆ ได้มาปรากฏให้เห็น คนนั้นก็คงแต่ได้ยินเสียงฝีเท้าของอสูรร้าย เสียงอสูรร้ายเหล่านั้นเบาบางถอยห่างออกไปทางท้ายหมู่บ้าน และก็เงียบไปในที่สุด พอรุ่งเช้าผลที่ออกมาก็คือ นายคำใส ผู้มีฐานะดีกว่าใครในหมู่บ้าน และเป็นผู้ที่เอารถแทรกเตอร์ของตัวไปบริการในการรื้อศาลขุดสระรวมกับชาวบ้าน ได้ตายลงอย่างกระทันหันในดึกของคืนวันนั้น การตายของเขาไม่มีใครให้คำตอบได้ แม้แต่เมียเขา ซึ่งนอนอยู่เคียงข้างคือนอนหลับอยู่ดีๆเขาก็สะดุ้งลุกพรวดพราดขึ้นมา ร้องโอยโอยว่าปวดหัว จากนั้นเลือดได้พุ่งออกจากปากและจมูกเขา ยังกับน้ำพุแล้วก็ขาดใจตายลงในเวลาอันรวดเร็ว สุดท้ายลูกเมียจะช่วยเหลืออย่างไรได้ทัน นับจากนั้นต่อมามีชาวบ้านอีกหลายคน ก็ได้ตายลงด้วยอาการอันประหลาด และแตกต่างกัน เช่นบางคนก็ได้นอนไหลตายคือนอนหลับแล้วไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย บางคนเกิดท้องร่วงอย่างรุนแรงแล้วก็ได้ตายลง บางคนนั้นถูกฟ้าผ่าตาย บางคนตกต้นไม้คอหักตาย บางคนลดความตาย10 วันรวมแล้วมีชาวบ้านตายโหงถึง11 ราย ในจำนวนนั้นมีเมียของผู้ใหญ่บุญ มารวมอยู่ด้วย ส่วนลูกสาวคนสวยของผู้ใหญ่นั้นก็จับไข้ เป็นไข้จับสั่นขึ้นอย่างไม่มีปีมีขลุ่ย อาการนั้นร่อแร่เป็นอย่างมาก เมื่อเป็นดังนั้นผู้ใหญ่บุญ จึงเรียกลูกบ้านมาประชุมพร้อมกัน ปรึกษาหารือว่าบ้านหนองขุ่นของเราไม่เคยมีเหตุการณ์อาเพศร้ายแรงอย่างนี้มาก่อนเลย แต่คราวนี้ มันต้องมีอะไรแอบแฝงซ่อนเร้นถึงได้เป็นเช่นนี้ พร้อมกันนั้นได้ให้หมอผีหรือจ้ำประจำหมู่บ้าน เข้าทรงดู ผลออกมาก็ตรงตามที่ชาวบ้านคาดคิดไว้แต่แรก นั่นก็คือ ลูกตาคนทรงแดงกำ ระเบิดเสียงห่าวๆออกมาจากปากว่า เอ็งจะทำอะไรไม่บอกไม่กล่าวข้า พวกเอ็งนั้นไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงหรืออย่างไร จะทำอะไรไม่ปรึกษาข้าก่อน ข้ามหน้าข้ามตาข้าไปหมด เห็นข้าเป็นหัวหลักหัวต่อไปได้อย่างไร พวกเอ็งอยากตายกันทั้งหมู่บ้านหรือไง ชาวบ้านทุกคนที่อยู่ในพิธี ต่างนั่งเงียบกริบ ฟังผีปู่ตาสบถด้วยอาการอันอกสั่นขวัญกระเจิง ผีปู่ตาในร่างคนทรงก็ได้กล่าวต่อไปว่า ถ้าพวกเอ็ง ยังไม่อยากตายเพิ่มอีก จงพากันไปสร้างศาลให้ข้าใหม่ ข้าถึงจะยกโทษให้ พูดขาดคำ คนทรงก็เหงือพลึง นอนล้มลงแน่นิ่ง แสดงว่าผีปู่ตาได้ออกจากร่างคนทรงไปแล้ว เมื่อทราบแน่ชัดเช่นนั้น ผู้ใหญ่ก็ไม่รอช้าได้พาลูกบ้านไปสร้างศาลให้เสร็จใหม่ที่บริเวณริมสระ ขอบ ของสระที่เพิ่งขุดเสร็จไปนั้น แล้วก็เสร็จลงภายใน2 วัน พร้อมกับได้ทำพิธีอัญเชิญผีปู่ตาให้สถิตบนศาลในวันต่อมา นับจากนั้น เหตุการณ์อาเพศต่างๆก็ได้สงบระงับลง ชาวบ้านหนองขุนก็ดำเนินชีวิตอย่างปกติสุข ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านที่จวนเจียนจะตายจากอาการป่วยไข้ ก็หายเองเอาอย่างน่าอัศจรรย์ และนี่ก็คือความเฮี้ยนของผีปู่ตาแห่งบ้านหนองขุนที่เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2519 ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ยังเป็นที่โจทย์ขานติดปากชาวบ้านหนองขุน ต่อเนื่องกันมา จนถึงปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับนี่ก็เป็นเรื่องของฤทธิ์ผีปู่ตา ซึ่งก็เป็นความเชื่อของส่วนในแต่ละบุคคล ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็จงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง นะครับ สำหรับในวันนี้นั้นครูโจ้น ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ